เอเมนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก็หันไปทักทายคนข้างๆนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็เอ่อวันนี้เดือนมีนาแล้วนะคะ ก็เรายังมีใจในการรับใช้พระเจ้า เอเมนไหมคะ เอเมน ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก็อยากจะเชิญพี่น้องในการที่จะอ่านพระวจนะพระเจ้าด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวก็ให้พระวจนะพระเจ้าทำงานในหัวใจของเรานะคะ นำใจเราให้เข้าสู่การนมัสการนะคะ ก็บนหน้าจอนะคะ เป็นพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสาม นะคะ ข้อ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด นะคะ ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากเปิดพระคัมภีร์ก็เปิดตามมาได้เลยนะคะ หรือว่าดูบนหน้าจอก็ได้นะคะ เอเมนค่ะ เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ พระธรรมมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด ฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะกลับมาเมื่อใด อาจจะกลับมาเวลาค่ำหรือเวลาเที่ยงคืน เวลาไก่ขันหรือเวลารุ่งสาง ถ้าเขากลับมากระทันหันก็อย่าให้เขาพบว่าท่านกำลังหลับอยู่ สิ่งที่เราบอกท่านเราก็บอกกับทุกๆคนว่าจงเฝ้าระวัง เอเมนค่ะ บอกกับตัวเองค่ะ จงเฝ้าระวัง เฝ้าระวัง เอเมน เอ่อ พี่น้องเราทุกคนเดี๋ยวเท่าที่ดูอายุ เต้เต้ทันสึนามิไหมคะ เกิดทันสึนามิไหม ทันอยู่ใช่ไหมคะ แต่อาจจะจำ จำได้ไหม เต้เต้ไม่ทัน โอ้ รู้สึกแก่ โอเค สึนามินี่คืออะไรนะคะพี่น้อง คลื่นยักษ์ใช่ไหม อ่า โดยที่หลักการเนี่ยมันก็คือเกิดจากการเคลื่อนของแผ่นเปลือกโลกใช่ไหม เสร็จแล้วเนี่ยมันก็เคลื่อนแบบแผ่นหนึ่งเคลื่อน อีกแผ่นหนึ่งก็เคลื่อน เคลื่อน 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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่ง เอ่อ ทำให้แบบมีการเปลี่ยนแปลงใต้ทะเลอย่างรวดเร็วนะคะ เต้เต้สามารถไป Google ดูได้นะ แล้วบอกว่าปกติเนี่ย เอ่อ ประเทศที่เจอสึนามิบ่อยๆ ชื่อก็บอกใช่ไหม สึนามิฟังมันญี่ปุ่นมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่เจอสึนามิบ่อยก็คือประเทศญี่ปุ่น เอ่อ ครั้งนั้นนี่มันปีเท่าไหร่นะคะ อาจารย์ชาย สองพันหก อ่า ตอนนั้นอาจารย์ชายก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เอเมน ซึ่งก็ทำให้แบบคนจำนวนมากเสียชีวิตเนาะ มันเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะคะ เอ่อ ทีนี้เนี่ย อ่ะ กลับมาถึงเรื่องประเทศญี่ปุ่น เขาก็ได้มีการตั้งระบบเฝ้าระวังสึนามิ เพราะด้วยความที่เกิดขึ้นบ่อยเนาะ แล้วเราทุกคนก็รู้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็น เป็นประเทศที่แบบเทคโนโลยีเจริญมากเนาะ เขาก็ไม่ได้พยายามจะเอาชนะธรรมชาติอะ แต่ว่าพยายามอยู่กับธรรมชาติ เขาก็เลยพยายามพัฒนาระบบเฝ้าระวัง คือก็อาจจะไม่ได้รู้ล่วงหน้าหลายวัน แต่ว่าอาจจะรู้ล่วงหน้าในหน่วยชั่วโมง ซึ่งจริงๆตรงนั้นก็เพียงพอที่จะเขาเรียกว่าอะไรทำแผนอพยพพาคนไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะแต่ว่าถึงกระนั้นเราก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรห้ามไม่สามารถห้ามไม่ให้เกิดความเสียหายได้ ทีนี้คำว่าเฝ้าระวังที่เราอ่านในพระธรรมมาระโกนี่มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่าเราไม่รู้โมงยามของพระเจ้า จริงๆแล้วเราไม่รู้อะไรเลยทุกอย่างเราใช้ชีวิตด้วยความเคยชินตลอดพี่น้องเมื่อคืนมีใครคิดไหมคะว่าเอ๊ะเช้านี้เราอาจจะไม่ตื่นขึ้นมาก็ได้ อืมซึ่งจริงๆมันมันอาจจะเกิดขึ้นเนาะเราใช้ชีวิตเนี่ยอ่าสามสิบบวก <laughs> ทุกคนยึดสามสิบบวกหมดอ่าก็แบบ เราไม่รู้อ่ะเราเนี่ยก็นอนหลับไปตื่นมาตื่นมาทำงานทำงานทำงานพอถึงเวลานอนก็นอนอ่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามอัตโนมัติแต่ว่าถ้าเราตระหนักว่า ลมหายใจของเราเนี่ยมันคือไม่รู้ว่าจะหมดลมเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายไม่รู้ว่า ไม่รู้อะไรเลยจริงๆคือเราไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรามี แล้วก็สร้างหลักประกันความมั่นใจให้กับเราได้ก็คือเรามีพระเยซูเอเมนไหมคะ แล้วเราก็รู้ว่าโอเคถ้าเกิดว่าถึงลมหายใจสุดท้ายและเรายังอยู่ในความเชื่ออยู่เนี่ยเราก็จะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยพระเยซูทรงต้อนรับเราบนแผ่นดินสวรรค์เอเมนไหมคะ เอเมนเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เราไม่รู้ว่า ลมหายใจของเราลมหายใจสุดท้ายเมื่อไหร่และมากไปกว่านั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องเจอก็คือเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาเป็นครั้งที่สองอ่า ใครเคยอ่านพระธรรมวิวรณ์บ้างคะ อ่าพระธรรมวิวรณ์นี่น่ากลัวไหมคะ น่ากลัวเนาะเพราะแบบดูมีภัยพิบัติอะไรหลายอย่างแต่ในความน่ากลัวทั้งหมดนั้นเนี่ย มีความยุติธรรมและมีพระเมตตาของพระเจ้าเราไม่รู้ว่า นอกนอกจากเราจะไม่รู้ว่าลมหายใจสุดท้ายของเราเกิดขึ้นวันไหนเราก็ไม่รู้ว่าวันสุดท้ายของโลกนี้จะเมื่อไหร่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเฝ้าระวังและก็รักษาชีวิตอยู่ในความเชื่อขององค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอเอเมนไหมคะ ในพระธรรมข้อนี้เขาพูดถึงว่าให้เราเฝ้าระวังเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะกลับมาเมื่อไหร่อันนี้ก็คือว่าเจ้าของบ้านคือพระเจ้าใช่ไหมคะวันนี้เราเป็นผู้อาศัยเนาะแล้วก็โลกนี้เป็นแค่ที่ชั่วคราวอืมรู้สึกรู้สึกใจชื้นขึ้นอ่าคนที่มีน้อยเนี่ยอาจจะรู้สึกดีใช่ไหมว่าแบบว่าโอ๊ย ไม่เป็นไรโลกนี้เป็นบ้านชั่วคราวบ้านถาวรคือสวรรค์บ้านปลายเอเมนไหมคะ แผ่นดินสวรรค์เป็นบ้านถาวรของเราเราไม่ต้องห่วงอะไรความลำบากหรือว่าความทุกข์ที่เจออยู่ทุกๆวันเนี่ยมันคือเรื่องชั่วคราวแต่คนที่มีมากสิน่าสงสารนะเขาคงรู้สึกพะวงอ่ะแบบ โอ๊ยมีตังค์เยอะอ่ะถ้าเกิดแบบ ไม่ได้ใช้ตังค์มันคงเสียดายเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเท่าที่เรามีเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่รู้สึกผูกพันกับบ้านชั่วคราวเพราะที่ที่เราควรจะรู้สึกผูกพันน่ะคือแผ่นดินสวรรค์เอเมนไหมคะ เอเมนเมื่อพระเจ้าเสด็จกลับมาพระองค์นำการพิพากษามาอ่าแล้วก็โลกนี้ก็สิ้นสุดลงมีฟ้าใหม่แผ่นดินไหวอ่าแล้วก็เอ่อผู้ที่ตายก็ถูกนำกลับ ฟื้นขึ้นมาและรับการพิพากษาเนาะแล้วก็เอ่อ เนี่ยถ้าเรารู้จักพระเจ้าเราก็ได้กลับบ้านใช่ไหมซึ่งเป็นบ้านที่ไม่มีความทุกโศกไม่มีความเจ็บป่วยไม่มีน้ำตาเนาะเออเป็นภาพที่สวยงามมากแล้วก็ในพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยบอกถึงกระทั่งว่าสิงโตกับลูกแกะอยู่ด้วยกันได้พี่น้องเคยดูสารคดีแบบ ทุ่งหญ้าสวาน่าอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหมาป่าวิ่งไล่กวางอะไรอย่างเงี้ยวิ่งสุดชีวิตเลยเอาชีวิตรอดแต่ว่าในฟ้าใหม่แผ่นดินไหว มีแต่มิตรภาพมีแต่ความสงบสุขไม่มีการฆ่าฟันกันไม่มีความเจ็บปวดอีกต่อไปเป็นที่ที่น่าชื่นใจเออเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบเราหลายๆคนเนี่ยเวลาเราไปร่วมงานไว้อะไรแน่นอนมันรู้สึกใจหายที่คนที่เราเห็นกันอยู่อ่ะ ต่อมาเราจะไม่ได้เห็นเขาแล้วอ่าแต่ว่า ในความเชื่อของคริสเตียนเรามั่นใจว่าเมื่อ พระเยซูเสด็จกลับมาเราทุกคนจะได้เจอกันหมดเราจะได้เจอเปาโลเปโตรทุกคนทุกคนจะได้เจอกันหมดเออแล้วเราก็จะอยู่ในที่ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาพระองค์ก็จะนำการพิพากษามาเราไม่รู้ว่าพระองค์จะกลับมาเมื่อไหร่และวันไหนเนาะแต่ว่าสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราในพระธรรมมาระโกบทที่สิบสามเนี่ยก็คือให้เราเฝ้าระวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยาก หนุนน้ำใจพี่น้องแล้วก็หนุนใจตัวเองด้วยผ่านพระวจนะข้อนี้ว่าให้เราอ่ะเป็นคนที่ตั้งใจในการเดินติดตามพระเจ้า อย่าให้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดใน เสี้ยววินาทีในลมหายใจของเราที่เรารู้สึกเอ้ยไม่เอาพระเจ้าดีกว่าเว้ยเอ้ยพอละเหนื่อยอะไรเงี้ยเอ้ยวันอาทิตย์ทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยให้เราได้ซื่อตรงในการเดินติดตามกับพระเจ้าวันต่อวันก้าวต่อก้าวลมหายใจต่อลมหายใจกับพระองค์เอเมนไหมคะ เอเมนก็งั้นเราอธิษฐานกับพระเจ้าในพระคัมภีร์ข้อนี้ที่เราอ่านด้วยกันนะคะเอเมน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในพระธรรมมาระโกที่เตือนเราให้เราเป็นคนที่เฝ้าระวังและเฝ้ารอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เสมอ โอ้พระเจ้าเราไม่รู้จริงๆว่าวันเวลาของเราจะเหลืออีกกี่วันกี่ชั่วโมงกี่นาทีแต่ขอให้พระองค์ทรงโปรดจารึกชื่อของเราไว้ในพระทัยของพระองค์ไว้ในหนังสือแห่งชีวิตเพื่อเราเองจะไม่ได้ถูกทอดทิ้งลงไปในนรกบึงไฟพระเจ้าข้าเราวางใจในความรอดในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เราวางใจในฤทธิเดชของไม้กางเขนที่ทรงช่วยเราแล้วและจะทรงช่วยเราต่อไปขอให้เราเป็นคนที่ไม่ปล่อยมือจากพระเจ้าเป็นคนที่เฝ้าระวังในการติดตามพระองค์เสมอขอพระองค์ทรงโปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในใจของเราพระเจ้าอย่าให้เราเป็นคนที่ถูกหลอกโดยมารซาตานขอพระวจนะของพระเจ้าชัดเจนและเป็นจริงและเคลื่อนไหวและทำงานในชีวิตของเราเสมอขอพระวิญญาณเตือนใจเราในจุดที่เรายังอ่อนแอในจุดที่เรายังขาดความเชื่ออยู่นั้นขอพระองค์ทรงเพิ่มเติมสิ่งที่เรายังขาดอยู่เพื่อเราเองจะได้เดินติดตามพระองค์อย่างมั่นคง พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราไปมากกว่านั้น มากกว่าแค่จะเป็นคนที่เอาตัวรอดเท่านั้น แต่ขอให้เราได้พาคนมากมายให้รู้ความจริงของพระเจ้า และพาให้เขาได้รู้จักพระเยซูคริสต์เพื่อเขาได้รับความรอดเช่นเดียวกับที่เรารับด้วย พระเจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราเป็นอุปกรณ์ในการงานของพระองค์ เห็นคนมากมายได้รู้จักความจริงและได้ต้อนรับความจริง ขอพระองค์ทรงโปรดปกป้องไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะ
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า บอกตัวเองว่าจงเฝ้าระวัง เอเมนไหมครับ เอเมน เราไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาวันไหน ฮาเลลูยา เราไม่ใช่ ถ้าคำตอนนี้เราขอบคุณพระเจ้านะ ทำให้เราได้เตือน ได้รู้ว่าเราต้องระวัง เพราะว่าเจ้าของบ้านที่แท้จริงในชีวิตเราคือใครครับ คือพระเจ้านะครับ
พระเจ้า
เรายืนขึ้นและนมัส อ่า นมัสการพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราได้มีความเชื่อในพระเจ้ามากยิ่งขึ้น เชื่อในสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้ทรงสอนเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะนำเราในการนมัสการพระเจ้านำ